เฮ้ยหินมึงไลฟ์คนดูสองร้อยเลยเหรอ
มาจากพี่เลยพี่
อ๋อมึงก็ชอบเป็นงี้ใช่ไหมพอกูลงมึงก็ดักคนใช่ไหม
ไม่ใช่ ผมบอกว่าเออผมอยู่กันยี่สิบคนพอแล้วเมื่อกี้
แม่งชอบดักแบบแม่งร้านเหล้าปิดแล้วแม่งดักคน
พี่พี่ครับเออมี พี่สาวคนนึงเขาอยากไปดูคอนเสิร์ต
ใคร
เออที่เขาใหญ่พี่ และผมบอกเขาไปว่าเออมีพี่ชายผมเป็น brand am เกี่ยวกับคอนเสิร์ตอยู่ลองไปขอเขาไหม
ใคร
คนที่แบบว่าชอบไปเขาใหญ่บ่อยๆพี่
เขาบล็อกกูอยู่ดิ บล็อกทุกช่องทางเลยอะ
เอาถึงว่าเขามาพิมพ์อยู่ว่าดูไม่ได้อยู่เมื่อกี้
กูเลยดูไม่ได้เขาบล็อกกูไง
เอาเป็นเรื่องแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เขาเขาเขา นั่งเลือดหาบัตรคอนเสิร์ตอยู่เมื่อกี้
เข้ามาผิดจังหวะแล้วกูลืมดู แป๊บนึงกูจะหนีออกทางไหนวะเนี่ย กูหนีออกไงวะ
ไงกันนะพี่
กูไม่รู้กูดูไม่ได้อะกูกดไปขึ้นไม่พบบัญชีอะ
ข้อหายไปแล้วพี่ข้อหายไปแล้วข้อไม่ ผมนั่ง
กูไม่พบบัญชีอะกูโดนบล็อกอะ
ใช่ใช่ ไม่ผมนั่งบอกพี่ๆกันอยู่ว่าเออ มีคนทักไปหาคุณอ้อมแล้วแบบคุณอ้อมตอบหมดเลยเนี่ย อย่าทักไป
อะไรมึงมึงพูดไปเรื่อยในหินมึงเมามึงเนี่ย
ไม่เมาพี่แค่แค่อาร์มแค่อาร์ม
ไอ้ดูดีไอ้ พูดไปเรื่อยแล้วมึงไอ้หิน
อาร์มอาร์มอาร์ม
ติดอามกูนะไปลงเฟซให้กูโดนด่าด้วยมึงเนี่ย
เคยมีเหรอพี่อ๋อ
แม่งโพสทั้งนั้นอะ
เราลงไลฟ์กันไหมพี่
แม่งไปโพส โพสเองน้อยเอง
เสียวสันหลังไหมพี่เสียวสันหลัง
โอ้ย แต่ละอย่างนะ
เสียวสันหลัง
กินนะ โอ้ย
พี่มาคนดูสี่สี่ร้อยเลย
โอ้ย
เมื่อกี้มีอยู่ยี่สิบ
กูปาก แปลกกูมีไอ้นั่นปะวะ ลิปมันปะวะ กูมันเป็นองคุลิมานไงภาพลักษณ์กูมันนั้นไปหมดแล้ว ไหนวะ
นี่มีเขามีติดมันอยู่
ไหนลิปมันอยู่ไหนวะ
เอ้ย พี่ใช้วันนี้หมดแล้วไปแล้วเปล่า
เออปากแห้งมากเลยกูต้องกินวิตามินอะไรป่าวะกูว่าดีไหม
ดีพี่
วิตามินมันมีหมดอาอายุป่ะ
มีพี่ต้องดู
เอฟซีวิตามินมีหมดอายุโอ้โหหมดสองพันยี่สิบสี่นี่สองพันเท่าไหร่วะ
ยี่หกแล้วพี่
โอ้โหดีนะกูไม่กิน
<laughs> ใช่มันต้องดื่มน้ำเยอะๆพี่
เออปากแห้งมากเลยว่ะ นี่เอาบัตรคอนเสิร์ตไหมจ๊ะ
น้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง
เอาบัตรคอนเสิร์ตไหมจ๊ะ unbox สิเดี๋ยวจะได้ขอให้ อะไรอีกโดนแอลกอฮอล์อะไรนี่มันน้ำแร่
น้ำแร่น้ำแร่
TikTok น้ำแร
โดน่ โดนโดน
TikTok มึงดู water natural still water
มันเป็นขวดพี่มัน มันเป็นขวดพี่มันเป็นขวด
โอ้ย อะไร กูแดกน้ำแร่
น่ากลัวว่ะ เอ ไอ โหอย่าทำกันอย่างนี้นะ เอ ไอ
โอ้ย เกินไปแล้ว
โอ้ยทำอะไรเขาผิด เอ ไอ
กูเนี่ยทำอะไรก็ผิดแดกน้ำแร่มึงจะมองเป็นเบียร์เลย
อ๋อขวดขวด ขวดมันเหมือนไวเกิดเออ เอ ไอ ทำงานไวมาก
เหมือนจ้องจับผิดกูอะ
ยกไม่ถึง
เอ ไอ TikTok อะมึงเชื่อกูไหม
ยกยกไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ
เหมือนจับผิดกูอะ เหมือนไม่ชอบกูอะ เอ ไอ TikTok อะ
พี่พี่บอกว่าพี่เก็บช่องไว้ไล่ขายเสื้อไหมครับพรุ่งนี้
ไม่ไม่ถ้าบินมันช่องใครช่องไอ้หินหรือ
ช่องผมช่องผมช่องผม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัดพอ
พี่ๆมาซื้อเสื้อด้วยนะพรุ่งนี้
ใช่ เอ ไอ แกล้ง สวัสดีครับ โอ้คนยังไม่นอนเยอะนะเนี่ยขำเหนื่อยพี่สมาลิง สวัสดีครับ แล้วทำไมคนมันขอนี่มาเยอะ
ขออะไร
ขอคืออ๋อมันเป็นระบบ
การบริโภคสารที่ปรากฏอยู่ในไลฟ์อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพน้ำแร่
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ทำไงให้ผู้หญิงปลดบล็อกครับพี่ขอวิธีกูยังทำไม่ได้เลยมึงจะมาขออะไรกู
ตัว
กูยังโดนบล็อกอยู่เลย โอ้ย
โอ้ยอาจารย์
อาจารย์ยังโดนเลย อาจารย์ยังไม่รอดเลย อาจารย์เกมใช่แล้ว
โอ้ยอาจารย์ ช่วงนี้งดขอคำแนะนำนะครับ อาจารย์สร้างเอกใหม่ อาจารย์เกม คือศิลอาจารย์ ฮ่าฮ่า อาจารย์เดี๋ยวทุกชุดไหม ไม่ใช่หรอ
ไปนอนไม่ใช่เหรอพี่แล้วก็นี่มา
แวะมาทักทาย
ไอ้หินมึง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 บล็อกไอ้พวกคอมเมนต์บางอันนี่หน่อยสิ
อ๋อได้พี่
กูบล็อกนะ
บอก
กูบล็อกนะเอาสิอ่ะ
อ่า
เอาสิอ่ะ กูบล็อกเลยนะตอนเนี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ากูบล็อกนะเอาสิเอาสิ
เหม็นไม่เข้าหู ออกเข้าตา
กูบล็อกเลยนะ
อาจารย์ เอ ไอ ช่วยกรองหน่อย เอ ไอ
นี่พอเงี้ยมึงไม่กองพอเงี้ย พอเงี้ยไอ้ข้อความที่เป็นอันตรายต่อกูเงี้ยมึงไม่เคยกองหรอก แหม
ตอก save ตัวเองพี่ อันตรายต่อเราที่เขาไม่แบนเลย
คนพิมพ์หากูไอ้ดาราปากเบี้ยวมึงปล่อยออน แม่พอกูแดกน้ำเปล่าแบนกู มึงไม่ชอบกูไง
นั่นน่ะสิ แต่พรุ่งนี้สี่ร้อยคนดูครับอย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อกันนะครับ
ฝากมาอุดหนุนเพื่อนนะครับพรุ่งนี้นุ่นไม่ว่างหรอวะพรุ่งนี้
ใช่ครับพี่
หรอ คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องทนตากแดดทุกวัน
ทำไมเหมือนลุงหม่
หาคนอื่นมาแทน จีนวยเหรอ เออให้ไอชวนจีนวยไหม
ำพี่ไอ้ยังอยู่ปะพี่ไอ้
ออดี้ชื่ออะไรวะออด้า
ออด้าออด้าออด้า พี่ออด้ายังอยู่ไหมครับ
ออด้าอยู่ไหมออด้า กูก็ไม่ค่อยกูก็ไม่ค่อยทักหาออด้ากลัวออด้าทวงตังค์กูเป็นหนี้ออด้าแสนกว่า
ใช่
กูไม่ทักเมื่อกี้ออด้าทักมาแล้ว ขออนุญาตนะคะ โดนแล้วกูติดเงินออด้า
อ๋ออ๋อใช่เหมือนผมก็โดนเหมือนผมก็โดนพี่
เป็นหนี้ เป็นหนี้อเป็นหนี้ออด้ากู กะว่าออด้าลืมแน่ ออด้าไม่ลืมออด้าทักมาแล้ว
ออด้าครับ ต้องรัน
ผมจะเล่าอะไรฝั่ง เอฟ ซี แม่ผมกูเล่ายังวะ
ไม่รู้พี่พี่ไลฟ์ไปเมื่อกี้พี่เล่ายัง
ยัง
อ่าใช่
คือตอนระหว่างที่ผมอยู่อังกฤษอะแม่ผมเขาไปซื้อทองใช่ไหม
ครับ
คือแม่พี่เขาไปซื้อทองเว้ย แล้วพอเขาซื้อปุ๊บทองมันขึ้นเว้ย
อ๋อไอ้ที่ขึ้นมาแปดหมื่น
ใช่แล้วเขาก็แบบดูสิ เนี่ยแม่ซื้อมาแป๊บเดียวนะแม่ได้กำไรตั้งเยอะแล้วลูกโอนเงินมาเลยแม่จะซื้อให้ลูกโอนเงินมาเลยตอนเนี้ย
โอ้ โอ้โห โอ้โห
ลูกโอนเงินมาเลยสิบบาทแม่จะแม่แม่จะซื้อทอง กูเลยบอกแม่ว่าแม่ผมไม่ซื้อผมไม่ชอบ ล่าสุดทองลง
เอ้า
ทองลงไงเหลือหกหมื่นแปดอยู่วันนึงไง
เอ้า แล้วแล้วแม่ได้ซื้อไหมพี่
ก็ก็ซื้อตอนเกือบแปดหมื่นไง กูได้ยินเสียงข้อความแต่ว่าดังติ้ง จากแม่กูมึงเชื่อไหมกูเดาออกเลย มึงให้ได้ว่าแม่กูส่งอะไรมา
ส่งน่าจะส่งรูปเขาไปซื้อทองมาให้พี่ดู
เลขบัญชี
ส่งมาทำไมพี่
อ้าวให้กูโอนตังค์ให้ไงทองตกแล้วไง
เอาเขาเขาซื้อทองเอง
ใช่ไง กู
แต่ตอนตอนทองตกพี่ต้องเสีย
กูก็ต้องตกกูต้องโอนตังค์ให้แม่กูอีก
สรุปแม่กำไรพี่ขัด
กูก็แซวแม่ไง รู้นะที่ส่งเลขบัญชีมันว่าทองลงใช่ไหมหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักกัก
พี่นุสวัสดีครับพี่นุ
หนูวันนี้น้อง แป๊บนึงกูคุยอะไรกับนุได้ป่าวะแป๊บนึงดูกูดูคนในห้องก่อนมีใครมั้ง ค่อยคุยดูวะ
ค่อยดีกว่าพี่
ค่อยคุยดูวะ
ดีกว่า
เดี๋ยวเอา account หลุมมาดู นุค่อยคุยว่ะ อันอันตรายว่ะเดี๋ยวคุยค่อยคุยกันส่วนตัวว่ะ
ไม่คุยดีกว่า พี่นุครับ
ไอ้นุไอ้นุ
โอ้แต่ทองทองลงไวมาก
ขึ้นเป็นเจ็ดหมื่นสี่แล้วว่ะ
ติดดอย save ตัวเอง ชวนน้องหลานมาขายเสื้อหน่อย คืนคืนนี้ลงครับ
คืนนี้ทองลงอีกแล้วเหรอ
อ๋อ ทองลง โอ้แสดงว่าพี่ๆเขาเล่นทองกันเยอะมาก
เออพี่ๆผม ควรซื้อมันผมอยากมันมันมันจะลงกลับไปเหลือแบบหกหมื่นอะไรงี้ไหม หกหมื่นถ้วนอ่ะ
พี่ขายเล่น
ก็ซื้อตอนซื้อคากิสามหมื่นเอง
โอ้ตอนนี้คากิกำไร เยอะเลยอะ
มีทองเยอะมากคากิแต่กูไม่รู้ว่าพ่อพ่อมันแอบขายลูกทองลูกยังนะ
พี่ลองแกล้งถามไอ้ทองกูยังอยู่แบบว่า
เออไอ้แจ็ค ทองอยู่ปะวะ ขึ้นแล้วกูแบบกูขอ ขายได้ไหมแล้วมึงเอาไปสามหมื่นกว่าตอนนั้นอะ อีกห้าหมื่นกูขอได้ไหมกำไรอะ
พ่อ พ่อยืมไปหมุน
เฮ้ยนี่กูจะนอนนะกูไม่ได้นอนนะกูมาคุยเล่นนะเนี่ย
พี่ไปนอนไหมครับพรุ่งนี้งานเช้านี่พี่ต้อม
เอองานเช้าแล้วก็ตอนเย็นไปนี่
เอ้ยเหมือนมีคนมาพิมพ์นะ เอฟ ซี อะไร เอฟ ซี พี่นิก นะคะตัวจริงป่ะครับ
ขอบ ขอบคุณนะจ๊ะน้อง พี ดี เค เอ็ม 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 ตัวจริงหรือเปล่าจ้าคนตามหมื่นสองตัวจริงหรือเปล่าคะน้อง
ตัวจริงหรือเปล่าครับ
ชวนขึ้นได้ไหมพี่ชวนขึ้นกล้องได้ไหม หินชวนน้องสิ
เอ่อขึ้นไหมครับ แบบนี้นะครับ
มึงอย่าบอกขึ้นไหมครับที่ขึ้นกล้องไหมครับแหมไปบอกผู้หญิงขึ้นไหมครับมึงบ้าเปล่า
ขึ้นกล้องขึ้นกล้อง
เออ
ไม่ได้
ขึ้นไหมครับ
ไม่ได้ไลฟ์นานไงไม่ชินแล้วแป๊บนึงนะหาก่อนกดขอมาได้ไหมครับ
หนูหน้าสดแล้วไม่เป็นไรจ้าน้องเป็นพี่เป็นน้องกันน้องเอ้ย เป็นพี่เป็นน้องกันน้องเอ้ย
มีมี TikTok มันมีเอ่อ เอ ไอ ชื่อว่าฟิลเตอร์ <laughs> ใช่ไหมพี่สมาริง
หนักมีสมัยนี้เนี่ยหนัก
พี่อาร์สวัสดีครับคนนี้ที่ส่งพีเคชนุ อ๋ออ๋อใช่อ่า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  เช็คก่อน
คนที่ส่งพีเคชนะพี่นุ่นให้คืออะไร
คนนี้เคยส่งของขวัญให้พี่ตอนที่เล่นกับพี่
เอาเหรอ ขอบคุณนะครับน้อง ขอบคุณนะจ้าไว้พี่ส่งคืนนะจ้า ส่งให้น้องเขาเลยได้ไหมแบบน้องเขาไม่อ่อนอ่ะกูส่งให้ได้ไหมวะ
น้องเขาซื้อน้องเขาซื้อเสื้อคอล่าสุดสีด้วยสิใช่เหรอโอ้
จริงเหรอ โอ้โหน้องขอบคุณนะครับ น้องมาไลฟ์ขายเสื้อกับพี่ไหม มาไหมจ๊ะ
กดกดขอขึ้นกล้องเปล่า เอ้ยเนี่ย ผมเห็นก็แล้ว
กูเคยเห็นน้องเขากูเคยคุยใน TikTok
จริงเหรอพี่อ๋อ
จำได้น้องอยู่นี่ไงอยู่จังหวัดเนี่ยเปิดคาเฟ่
อ๋อใช่เอ่อทางใต้วะ
น้องเขาเปิดคาเฟ่กูจำได้
ใช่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 ผมนึกออกแล้ว
อยู่ปรานบุรีกูจำได้
ใช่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 นี่ไงเข้ามาแล้ว
น้องอยู่ปรานบุรี
พี่นิกมัน
น้องอยู่ปรานน้องอยู่ปรานบุรีใช่ไหมพี่จำได้
แป๊บนึงนะคะพี่นิก
น้องอยู่ปรานบุรีปะนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูอยู่สมุทรสาคร
เห็นไหมล่ะพี่บอกพี่จำได้ เห็นไหมล่ะพี่บอกที่แล้วว่าพี่จำได้น้องเปิดคาเฟ่ถูกไหม
อืมหนูเขินพี่นิกพี่นิกมาใส่ฟิลเตอร์ไงอะ
นายหนูเปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอน
มาใส่ฟิลเตอร์ได้ไหมคะ
ใส่ได้ครับ
ไอ้หินอย่ายิ้มไอ้หินอย่ายิ้มหน้าออกไอ้หินหน้าออกนะไอ้หินหน้าออกนะ
ได้ไหมหน้าปลอมมากเลยอะ
ผมอ่านคอมเมนต์พี่สมาริงเขาบอกว่าผมก็อยู่ปรานบุรี
สมัยลิงเบาก่อนสมัยลิงเบาก่อนนะสมัยลิงเบาก่อนนะเพราะสมัยลิงเพิ่งถูก
มาคาเฟ่หนูได้นะคะ
account หลุมหลอกนะสมัยลิง สมัยลิงต้องพักนะ
มันใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้อ่ะพี่นิก
ใส่ใส่ได้นะหนูกดกดก่อนนะพี่สอนให้
ยังไงคะ
เนี่ยหนูกดเปิดเปิดกล้องก่อนนะพี่สอนให้
ได้ไหมคะ
น่ารักแล้วนี่ไม่เห็นต้องใส่เลย
มันไม่ได้พี่นิกหน้าสดแล้ว
นี่ก็น่ารักแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจริง
จ๋า
น่ารักขนาดนี้แฟนไม่ห่วงเหรอ
ไม่มีค่ะ
นั่นแน่
ไม่มี หนูอยู่แต่คาเฟ่พี่นิกจะไปไหนได้
เหรอแล้วสมมติแบบพี่ไปเที่ยวถ่ายรายการอะไรเงี้ยหนูมาเป็นแขกให้พี่ได้ปะ
โหเป็นแขกเลยเหรอพี่
ได้ไหมเดี๋ยวพี่เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้
พี่พี่นิกพาสาวๆมาร้านหนูได้ค่ะ
แล้วหนูจะเก็บเป็นความลับหรือเปล่าล่ะหรือยังไง
พี่นิกมาใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องใส่แล้วสวยแล้วเนี่ย มี เอฟ ซี บอกจะไปเหมากาแฟครับร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ตรงแถวแถวปากน้ำปานค่ะ
ปากที่ไหนนะครับ
ปากน้ำปานค่ะปรานบุรี
ปากน้ำปราณบุรีชื่อคาเฟ่อะไรครับ
ภูวราคาเฟ่ค่ะ
โพลาคาเฟ่เหรอ
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรอะโพลา
เออภูวราคือน้ำหอมอโรมาค่ะพี่นิกลองดูใน TikTok ก็ได้มันจะเป็นน้ำหอมในรถอะค่ะ
อ๋อ หนูเป็น หนูเป็นเจ้าของเหรอ
เออที่บ้านค่ะแต่ว่าหนูทำคาเฟ่
อ่า
ใช่แต่ว่าหนูจะเรียนอยู่สมุทรสาครด้วยก็เลยไปไปมามาอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงจ้าคาเฟ่
เปิดห้าโมงถึงเอ้ยเปิดเก้าโมงก็ห้าโมงค่ะ
เก้าโมงถึงห้าโมงแล้วเออเจ้าของเข้าทุกวันไหม
เข้าจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เจ้าของชงให้เองเลยไหมหรือว่ายังไงสมมติสั่ง
ได้ค่ะ
อเมริกาโน่ทำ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 เป็นไหม
พี่น้องชอบ พี่นิกชอบกินอะไรคะ
พี่กินแต่อเมริกาโน่เลยดิ
ฮะ อะไรนะคะ
กินแต่ กินแต่อเมริกาโน่เลยพี่อะ
จะหนูเดี๋ยวหนูชงให้กิน
เหรอเหรอจ๊ะ
ได้ค่ะ
คาเฟ่มีเหล้าไหม
ไว้ไว้กินกันค่ะพี่นิก
เหรอแม่เจ้าของเอามาให้กินได้เหรอ
<laughs> ได้ค่ะพี่นิกอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอคะหนูอยู่สมุทรสาคร
โอ้โหไม่ยากเลยพี่ก็ให้ต้อมขับแป๊บเดียว
<laughs> ไว้เจอกันค่ะพี่นิกเป็น เอฟ ซี นะคะ
ไหนพูดคำว่าเพียวมัชชะดิ เพียวมัชชะ
เอฟ ซี พี่มาล้อหนูอยู่ว่าหนูเสียงเหมือนพี่นุ่น
ไหนไหนไหนพูดดิพี่โอ้ไม่หนูน่ารักกว่าไอ้นุ่นเยอะ
โอ้ย
หนูน่ารักกว่าไอ้นุ่นเยอะ
พี่นิกเดี๋ยววันไหนหนูแต่งหน้าค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่
โอ้นี่ก็น่ารักดี
หนูจะนอนแล้ว
เนี่ยเนี่ยเฮ้ยน่าเหมือนเจนเย่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหเจนเย่
เคยเคยมี คนบอกไหม
ไม่มีครับ
นั่นแน่มีเอียงซ้ายนิดนึงเอ้ยแน่มุมสวย มุมสวย
สวยข้างซ้าย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะพูดไว้หิน
ผมผมปล่อยให้พี่พูดดีกว่า
อ๋อ เขินหนูไหมอินออกอาการนะมึงเขินนะ
ผมนั่งอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวพี่
น้องแล้วสมมติได้ไอ้หินน้องพี่มันจะขับมอไซค์คันละแสนแปดไปเที่ยวคาเฟ่น้องได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ชอบไหมผู้ชายขับมอไซค์คันแสนแปดชอบไหม
ยินดีเลยค่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ไปกับพี่พี่ชายผมดีกว่าครับ
อ่าแบบพี่บอกลำนมแบบสไตล์น้องบ่าวอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ไหม
ไม่มีไม่มีบอกเขาเลยไม่
หนูชอบหนูชอบคนใต้
เอาแล้ว
เฮ้ยกดตายกดตาย
เอาแล้วเอาแล้วน้อง
คนตายคนตาย
เริ่มสเปกอะสเปคน้องเป็นแบบเรือ
เออ
สเปค
ผมอยากกินกาแฟ
สเปคเป็นแบบเรือน้อง สเปคเป็นมันบรื้อ
ว่าปลื้อว่าปลื้อ
เป็นมันบรื้อน้องสเปคน้องเป็นมันบรื้อ
เขิน <laughs>
ไอ้หินเหยียบก้อนไอ้หินเหยียบก้อนอย่าแย้งกูอย่าแย้งกูสเปคเป็นมันบรื้อน้อง น้องจากใต้เราเป็นมันบรื้อหน้าตาเป็นมันบรื้อ
พี่นิกเดี๋ยวหนูมาใหม่ค่ะ
มาอย่าไปอย่าอย่าพึ่งไป พี่บ้าวทนไม่ไหวอยู่กับพี่บ้าวก่อน
เนาะ
ไปไหนไปไหน ไปไหนน้องไปไหนน้องอย่าพึ่งไป น้องอย่าพึ่งไปน้อง น้อง ไปแล้ว
หายไปแล้ว
น้องเศร้าน้องเศร้าบิดผีบ้าวแล้ว
หนูเขิน เขาบอกเขาเขิน
เขาไม่ได้เคินนะเขากลัว
หายไปแล้ว
เขากลัวเขาไม่ได้เคินเขากลัว เข้าใจไหมเขากลัว
เขิน ก็กลัวก็กลัว
อย่าไปเข้าข้างตัวเองว่าเขาเกินเคินนี่คือมารยาทของจริงคือเขากลัว
ไม่ พอต่อใต้สองคนก็กลัวอ่อน
ไม่เอาแล้วในบล็อกกับคนใต้ไง
ชื่อร้านอะไรนะครับพี่รามาลิง
ชื่อร้าน เอ่อโมราคาเฟ่ใช่ไหมน้อง โมราคาเฟ่ไหม
เพมชื่อร้านมาได้ไหมครับ พี่รามาลิงต้องการ โอ้แต่ละคน นี่ไง ภูวรา
อ๋อภูวราคาเฟ่ น้องอายุเท่าไหร่แล้วนะ
คาเฟ่ ภูวราคาเฟ่ อ่า
ขนาดไม่ใส่ฟิลเตอร์ยังสวยเลยเมื่อกี้ โอ้ย
ช่วงนี้เนาะช่วงนี้ โอ้พี่สมัยลิง search หรือจดจดไว้พี่เผื่อแบบกลับใต้ไงกลับกระบี่อะไรเงี้ยเผื่อ
ขับทางผ่านถูกไหม
ทางผ่านพี่
ขับอะไรมอไซค์อะไรไปนะ
แล้วแบบ ขับซอนเทส
แพงไหมคันเท่าไหร่
แสนแปดพี่ไม่แพง
ผ่อนแพงไหม
ไม่แพงพี่ แล้วแต่มีพี่
ไม่มึงอะผ่อนแพงไหมหรือไม่หรือซื้อสดหรือไง
อะ อ๋อซื้อสดพี่
นี่นี่
เฮ้ยผ่านจริงด้วยพี่มันอยู่ใกล้เส้นหลักเฮ้ยผ่านผ่าน เดี๋ยวสั่งแก๊ปไปจากกทมโอ้โหพี่
ได้ครับ เอฟ ซี ผม ไปนอนก่อนนะครับ
ได้ครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับเดี๋ยวเลิกงานมาสักสองทุ่มอะไรเงี้ยครับ
นะพี่ๆอย่าลืม ไปสั่งเสื้อนะพรุ่งนี้พี่นิกกี้ไลฟ์ที่ TikTok พี่นิกกี้ครับ
ออฟฟิศนะครับ เนาะ
เจอกันครับพี่
บ๊ายบายนะครับพี่ๆครับ
ๆพี่นิกกี้สวัสดีครับ
เจอกันบ๊ายบายหิน
สวัสดีครับสวัสดีครับเหมือนเจนเย่จริงไปสอง
ได้